ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ เรื่องราวของอาณาจักรขอมโบราณที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ก็มักจะมาพร้อมกับภาพของปราสาทนครวัดและนครธมอันเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมล่ะครับ แต่ทว่าเบื้องหลังความโอ่อ่าอลังการของสถาปัตยกรรมเหล่านี้ได้ซ่อนเร้นตำนานของสองมหาราชผู้ทรงอิทธิพลก็อย่างพระเจ้าสุริยวรมันที่สองผู้สร้างนครวัด และพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดผู้เนรมิตนครธมครับ ซึ่งมีสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับราชวงศ์มหินทรปุระ อันเป็นต้นกำเนิดที่น้อยคนนักจะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วมาจากดินแดนใดในอุษาคเนย์ และก็ยังมีข้อสงสัยว่าปราสาทพนมรุ้งมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับแรงบันดาลใจในการสร้างสถาปัตยกรรมที่เป็นอมตะเหล่านี้ครับ มหินทรปุระต้นธารแห่งราชวงศ์ผู้พลิกโฉมอาณาจักร ราชวงศ์มหินทรปุระมิได้มีจุดกำเนิดโดยตรงที่เมืองพระนครหรือยโสธรปุระนะครับ หากแต่มีรากฐานอันมั่นคงจากดินแดนทางอีสานของประเทศไทยในปัจจุบันครับ โดยเฉพาะในบริเวณลุ่มแม่น้ำมูล ซึ่งนักวิชาการบางท่านก็เชื่อว่าศูนย์กลางของราชวงศ์นี้อาจจะตั้งอยู่ที่พิมายหรือที่โคราช หรืออาจจะเป็นหนองหลวงที่จังหวัดสกลนครครับ ชื่อมหินทรซึ่งก็ปรากฏอยู่ในจารึกหลายหลักเลยนะครับในแถบอีสาน ซึ่งก็บ่งบอกถึงความสำคัญและอิทธิพลของราชวงศ์นี้ก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแห่งอำนาจครับ การขึ้นสู่บัลลังก์ของราชวงศ์มหินทรปุระนั้นก็เริ่มต้นราวๆพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด โดยมีพระเจ้าชัยวรมันที่หกเป็นกษัตริย์องค์แรกในราชวงศ์นี้ที่ครองราชย์ที่เมืองพระนคร อันเป็นการแสดงถึงการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากราชวงศ์เดิมอย่างชัดเจนครับ ราชวงศ์มหินทรปุระนี้ก็เต็มไปด้วยกษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชาสามารถ และก็เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนให้ศิลปะสถาปัตยกรรมและความรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างไม่เคยมีมาก่อนครับ พระเจ้าสุริยวรมันที่สองบุตรแห่งมหินทรปุระผู้สร้างสวรรค์บนดินนครวัด จากจารึกพนมรุ้งที่เจ็ดนะครับหรือ เค สามแปดสี่ คือหนึ่งในหลักฐานที่สำคัญที่ช่วยไขปริศนาที่มาของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองมหาราชผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้ ซึ่งจารึกก็ได้กล่าวถึงราชสกุลวงศ์ของพระองค์นะครับ และก็สรรเสริญพระปรีชาสามารถและความกล้าหาญ ถึงแม้ว่าจารึกบางส่วนจะยังไม่แน่ชัดว่าสรรเสริญพระองค์หรือพระครูนเรนทราทิตผู้ที่สร้างหิรัญยะ แต่ก็ยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นหนึ่งในราชวงศ์มหินทรปุระ โดยนักวิชาการเชื่อว่าพระมารดาของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองเป็นพระราชธิดาของพระกนิษฐาของพระเจ้าศรีมหิธราทิต ซึ่งก็เป็นผู้ที่มีอำนาจในราชวงศ์มหิธรปุระครับ พระเจ้าสุริยวรมันที่สองทรงขึ้นครองราชย์ในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด หรือประมาณปีพศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ครับ ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกษัตริย์ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์ขอม ก็ด้วยพระราชกรณียกิจที่สำคัญ นั่นก็คือการสร้างนครวัดครับ ซึ่งก็เป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่ออุทิศให้แด่พระวิษณุ ซึ่งนครวัดแห่งนี้นั้น ยังได้สะท้อนถึงแนวคิดคติของจักรวาลวิทยาที่เปรียบปราสาทประธานคือเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาล และก็ด้วยเหตุนี้นั่นเองแหละครับ นครวัดจึงเป็นสวรรค์บนดินที่สะท้อนถึงศรัทธาอันแรงกล้า และอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์นั่นเอง แล้วความเชื่อมโยงกับปราสาทพนมรุ้งล่ะครับ มันเป็นอย่างไรกันแน่ ถึงแม้ว่าปราสาทพนมรุ้งจะมีความงดงาม แต่ก็มีอายุก่อนการสร้างนครวัดนะครับ แต่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์และจารึกต่างๆ ก็ไม่ได้ระบุโดยตรงนะครับ ว่านครวัดมีต้นแบบมาจากปราสาทพนมรุ้ง แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งสองปราสาทต่างก็เป็นสถาปัตยกรรมที่สะท้อนถึงความเชื่อในศาสนาฮินดู และคติจักรวาลวิทยา ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่แพร่หลายในอาณาจักรขอมในช่วงเวลานั้นครับ การที่ราชวงศ์มหินทรปุระมีต้นกำเนิดในดินแดนที่ใกล้เคียงกับปราสาทพนมรุ้ง อาจจะส่งผลให้มีความคล้ายคลึงบางประการในรูปแบบศิลปะและสถาปัตยกรรม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปราสาทพนมรุ้งเป็นต้นแบบโดยตรงของนครวัดนะครับ หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการทางศิลปะและสถาปัตยกรรมขอม ที่ค่อยๆพัฒนาจากท้องถิ่นมาสู่จุดศูนย์กลางอำนาจครับ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด อวตารแห่งอวโลกิเตศวร ผู้ก่อกำเนิดนครธม สำหรับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั้นนะครับ จารึกพระขันหรือ เค หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ที่เป็นหลักฐานชั้นเยี่ยมที่บอกเล่าถึงพระองค์ ซึ่งจารึกนี้นั้นนะครับ ได้บันทึกถึงเรื่องราวการสร้างสวรรค์อันยิ่งใหญ่ และความสัมพันธ์ของพระองค์กับนครธมอย่างชัดเจนครับ จารึกพระขันระบุว่า พระองค์ทรงสร้างสิ่งที่เป็นกุศลทั้งหมดเพื่อพระบิดาของพระองค์ และทรงสร้างวัดเพื่ออุทิศถวายแด่บิดาคือปราสาทพระขัน และพระมารดาก็คือปราสาทตาพรหมครับ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ประสูติราวปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วสิ้นพระชนราวปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ครับ เป็นพระโอรสของพระเจ้าธรณินทรวรมันที่สอง และพระนางศรีชยราชจุฑามณี และทรงสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์มหินทรปุระเช่นเดียวกันครับ พระองค์ขึ้นครองราชย์หลังจากที่อาณาจักรขอมประสบกับความวุ่นวายจากการรุกรานของอาณาจักรจามปา พระองค์ทรงกอบกู้เอกราชและฟื้นฟูอาณาจักรให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งด้วยการสร้างนครธมครับ ซึ่งก็เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ที่สะท้อนถึงปรัชญาพุทธศาสนานิกายมหายานอย่างลึกซึ้งครับ นครธมเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์แห่งพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร โดยเฉพาะพระพักตร์สี่หน้าที่ปรากฏตามปราสาทบายนและประตูเมืองทั้งสี่ด้านครับ ซึ่งแสดงถึงความเมตตาพระปรีชาสามารถในการปกครองของพระองค์ จารึกพระขันก็ยังกล่าวถึงการสร้างถนนโบราณที่เชื่อมโยงบ้านเมืองต่างๆในอำนาจของจักรวรรดิบายนเข้าด้วยกัน รวมไปถึงเส้นทางจากนครธมไปยังวิมายปุระหรือเมืองพิมายครับ ซึ่งตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างเมืองหลวงกับต้นกำเนิดของราชวงศ์มหินทรปุระนั่นเอง ซึ่งบทสรุปมรดกแห่งสองราชวงศ์ที่เชื่อมโยงผ่านประวัติศาสตร์ จากจารึกพนมรุ้งหลักที่เจ็ดที่เผยที่มาของราชวงศ์มหินทรปุระ ซึ่งก็เป็นต้นกำเนิดของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองผู้สร้างนครวัด จนไปถึงจารึกพระขันที่บอกเล่าเรื่องราวของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดผู้ที่สร้างนครธม เราก็จะเห็นได้ว่าสองมหาราชผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ แม้ว่าจะทรงสร้างผลงานอันเป็นเอกลักษณ์ของตนเองแต่ล้วนมีสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับราชวงศ์มหินทรปุระ ซึ่งก็เปรียบได้ดุจดังแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงและนำพาสายเลือดแห่งการสร้างสรรค์และอำนาจมาสู่จุดศูนย์กลางจักรวรรดิขอมในที่สุดครับ และเรื่องราวเหล่านี้นะนะครับก็ไม่ได้เป็นเพียงประวัติศาสตร์ของกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ หากแต่ยังสะท้อนถึงการเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมศิลปะและศรัทธาที่ประสานรวมกันอย่างลงตัวครับ และก็ก่อให้เกิดมรดกอันยิ่งใหญ่ที่ยังคงยืนหยัดท้าทายกาลเวลา ที่เป็นบทพิสูจน์ถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมโบราณที่มีรากฐานมาจากดินแดนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปในอดีตครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้างสามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และผมก็อยากนำเสนออีกหนึ่งช่องนะครับที่แยกออกไปจากช่อง Lao_Hai Fang นั่นก็คือช่องขุนหนึ่งเล่าเรื่องครับ ซึ่งช่องนี้จะเล่าถึงตำนานความเชื่อต่างๆความลี้ลับเล่าถึงพระอริยเจ้าความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ที่อยู่เหนือธรรมชาติที่รอการค้นพบครับ ซึ่งท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดสนใจก็เข้าไปกดติดตามและรับฟังช่องขุนหนึ่งเล่าเรื่องได้เช่นกันครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศโปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทองและมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ